ครับเอิร์ธเลี้ยงแมลงครับ วันนี้ผมจะมาดูอีกัวน่าครับนี่ ผมซื้อมาจากตลาด ขายสัตว์เลี้ยงแปลกครับ
ไม่แปลกที่ไหนลูก
ที่จตุจักรครับ
จตุจักรอ๋อ
จังหวัดกรุงเทพครับ
จังหวัดกรุงเทพ
นี่เป็นตัวนี้ครับ ชื่อออสการ์ครับ
อ๋อที่ออสการ์
นี่ มันก็นิสัยขี้แวงหน่อยครับ
อืม แล้วออสการ์กินอะไรเป็นอาหาร
กินผักครับนี่ครับที่ผมให้เมื่อเช้า
อ๋อ
เนี่ยตอนนี้มันก็ไฟปิดแล้วปกติก็ไฟเปิดตอนตี 5ครับแล้วก็ถึงประมาณบ่าย 3ครับ
อืม
ผมตั้งเวลาเปิดครับ
อืม
ไฟครับ
งั้นตอนนี้ออสการ์
กำลังกันนอนครับผม
กำลังจะนอน
ใช่ผมจะให้ดูใกล้ครับ
เอาไม่ต้องใส่อะไร
นี่ขายในกรงเลย ออสการ์ขนาดขอได้ไหม
ออสการ์สวัสดีออสการ์
วันนี้ถ่ายคลิปแล้วออสการ์
อืม ใส่คลิปออสการ์แล้ว ไม่กวนออสการ์แล้วปิดเลย
ผมจะไม่กวนออสการ์ครับเดี๋ยวมันตื่น เนี่ยประมาณนี้ครับอีกัวน่าลักษณะก็ดูคล้ายกับกิ้งก่าบ้านครับ
อืม
แต่เขานิยมเลี้ยงครับ นี่ก็มี อะไรเรียกว่าอะไร
อะไร ไหนตรงไหนตรงไหนลูก
ตรงนี้ครับ
ตรงตรงเหนียงหมดเลย
ตรงเหนียงเขาเรียกว่าเหนียงครับนี่
อืม
เนี่ย มันก็สี
สีตอนนี้สีอะไรละ
ตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนเดิม
อืม
นี่ตัวมานี้ครับ เดี๋ยวก็โตเดี๋ยวผมก็ค่อยอัปเดตตอนเดือนหน้าไม่รู้จะโตประมาณไหนครับ
อืม โอเคยัง
โอเคแล้วครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ